สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องคุณหนูแว่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เห็นเต่าแล้วใช่ไหม วันนี้เราจะมาขัดกระดองน้องเต่ากัน นี่ ว่าน้องเนี่ยจะออกมาหล่อเงาวับ แค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ แท้นี่นะคะ สิ่งที่เราจะใช้วันนี้ก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็สามารถใช้วาสลีนได้เลยนะคะ ทุกคน นี่เรามีผ้านะคะ เพราะว่าเป็นผ้าที่เราใช้เช็ดกระดองน้องประจำเลย น้องขออีกแล้ว ผักหมดแล้วค่ะ หมดแล้วหมดแล้ว โอ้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  เราก็ใส่ปริมาณตามที่เราต้องการเลยนะคะ ใส่มากกระดองน้องก็จะเงาวับมากนะคะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนี่นะคะ เราจะขัดให้ดูเลย ระหว่างฝั่งที่ขัดกับฝั่งที่ไม่ขัดมันเป็นยังไง นี่กระดองเจ้าพาซับนะคะ ทุกคนฟ้ามีอะไรจะให้ดู ดูนะ ไหนอะเห็นไหมพอเราขัดตรงตูดน้องเนี่ยน้องก็จะสายตูดนะคะ สายตูดสายตูดน่ารักมากเลย การขัดกระดองเต่าเนี่ยก็ถือเป็นการบำรุงกระดองมันไปในตัวนะคะ ทุกคนเพราะว่าทุกครั้งที่น้องตัวโตขึ้นอ่ะ กระดองน้องก็จะขยายขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะเป็นรอยแตกแบบนี้ เนี่ยค่ะ เราต้องหมั่นขัดให้น้องนะคะ นี่น้องเริ่มสบายตัวแล้ว เริ่มนิ่งให้ขัดแล้ว นี่นะคะทุกคนเห็นความแตกต่างระหว่างกระดองที่ขัดแล้ว นี่กระดองที่ขัดแล้ว กับกระดองที่ยังไม่ได้ขัดเห็นไหมมันจะแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเงาวับเลย เห็นไหมคะ นี่ เจ้าพาซับอะเริ่มโตขึ้นแล้วกระดองมันก็เริ่มแบบเป็นอย่างเงี้ยค่ะ พอกระดองมันขยายตัวนะคะ ทุกคนเห็นไหม แท้เจ้าพาซับขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หล่อสกิล่าคันแน่ ต่อไปเราก็จะมาขัดตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็คือเจ้ามารวยนั่นเอง อุ้ย น้องเต่าเหยียบเท้า อ้าว น้องเต่าเหยียบเท้า ขัดให้เจ้ามารวยกัน เห็นไหม เจ้ามารวยก็กระดองเริ่มแตกเริ่มขยายตัว เพราะว่าน้องเริ่มตัวโตขึ้น กระดองก็จะขยายตามกาลเวลาที่น้อง เจริญเติบโตนะคะ นี่ น้องสบายตัวน้องก็จะนิ่งให้เรานะคะ เห็นไหม น้องก็จะนอนนิ่งเลย น้องจะไม่เดิน พอรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มีอะไรมาเหมือนคล้ายๆแบบรูปกระดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มตามพาศัพท์แล้ว นี่ อ่ะ ตัวไหนเดินมาก็จะ เช็ดให้ตัวนั้นละกัน เนี่ยเวลาที่เราลูบกระดองให้น้องเนี่ย น้องมีความรู้สึกนะคะ เหมือนเมื่อกี้เห็นไหมที่ฟ้าลูบตรงตูดน้องอะค่ะ น้องก็จะส่ายตูดนะคะ ทุกคน น้องมีความรู้สึกเห็นไหม พอน้องรู้สึกสบายตัว น้องก็จะนอนนิ่งเลยค่ะ ไม่เดิน เพราะว่าอยากให้เราลูบแบบนี้ เห็นไหม กระดองสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ย เป็นพี่สุดแล้วมั้งคะ เพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่สุดแล้ว ทั้งที่ ทั้ง3ตัวนี่คือมาพร้อมกันนะคะ น้องคือ เหมือนขึ้นอยู่กับการกินลักษณะการกิน การเจริญเติบโตของแต่ละตัวไม่เหมือนกัน นี่ตัวเล็กมาแล้ว ตัวเล็กของเรานะคะ เจ้านินจา นี่นี่นี่อุ๊บ ไม่ได้เลยนะ ชอบรังแกน้องเนี่ย <laughs> นี่ ตัวนี้ก็คือน้องเล็กสุดของบ้านแล้วนะคะเนี่ย ในบรรดาเต่าทั้ง3ตัว สังเกตจากไซส์ได้เลยค่ะ แต่กระดองน้องสวยนะคะเนี่ย ว่าไม่ได้เด้อ ตัวอื่นคือขัดเสร็จแล้วก็ไป จะมารวยไม่เห็นเลย แต่พาซับก็คือยังวนเวียนอยู่นะคะ วนเวียนอยู่เพราะว่าหนูยังกินไม่อิ่มใช่ไหม หนูจะกินผ้าไม่ได้นะลูก มันคือผ้า ค่ะเราก็ได้ขัดกระดองน้องเต่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่น้องๆหล่อกันหรือเปล่าคะหล่อเท่หล่อเท่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฟ้าก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่มาขัดกระดองเต่านะคะทำความสะอาดให้น้องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้ากับน้องเต่าก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฟ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย